เฮ้ย
ใส่ทำไม
ทำอะไร
ทำไมไม่ใส่ไม้ ไม่เสร็จเลย
อะไรทำอะไรอยู่
กำลังจะทำกับข้าว
อุ้ยกับข้าวทำอะไรกิน
ฉันเหรอ เดี๋ยวกันนะแป๊บนึงเราจะบอก
ไม่ต้องมาละ
ฮะ
ได้ ใจคอจะให้ฉันกินหัวหอมกับกระเทียมเหรอ
กินไปก่อนไหมอะ
ไม่เอากลัวกระเทียม
เธอก็สต็อปไว้ก่อนนะ พริกก็ไม่มีพริก พี่น้องวันนี้ค่อยได้เมนูอันนี้เด้อนี่ กุ้ง มีกุ้งสดว่าสิอันตำกุ้งสดพี่น้องว่าแม่นตำหรอกแจ่วกุ้งสดใส่บักกอก ผักเครื่องเคียงไอ้เครื่องเคียงสิมีเด้อบักกอกนี่เอามาจากไทยอันนี้ ใช้หนึ่งลูกก็จะเหลืออีกหนึ่งลูกในตู้เย็นพริก กระเทียมแล้วก็ หัวหอมซอยแล้วก็หอมซอยผักนาวพี่น้องเดี๋ยวมาตำกันพี่น้องมา เฮ้ยเผ็ดข้าวโพดดิ <laughs> เผ็ดเกินไปนะ เป็นประมาณนี้ ช่วงที่ตำพริกเราก็จะใส่ชูรสให้มันนัวๆก่อน <laughs> เพื่อไม่ให้พริกกระเด็น ตอนต่อไปก็ใส่กุ้งเลยตำกุ้งสักหน่อยก่อน มันไม่ค่อยเผ็ดเราก็ใส่พริกตัวนี้ไปนะคะพี่น้อง ใส่พริกป่นไป จะว่าพ่อย่างพี่น้อง ต้องแหลกคันนี้ไม่ได้นะ กุ้งตัวใหญ่ไม่ให้กุ้งฝอยบ้านเรา ไปใส่ปลาร้า ปลาร้าพี่น้องใส่ไม่ได้ปลาร้า บีบมะนาว มะนาวลงไปเลย มะนาว จะออกเปรี้ยวหน่อยนะคะเพราะว่าตัดคาว ใส่มะนาว ใส่มะกอกพี่น้อง มะกอกกะแช่ช่องฟิตได้พี่น้องละลายน้ำแล้วแต่ว่ายังไม่ละลายดีเท่าไหร่ มะกอกดิบเนาะ ใส่มือแกะเด้อ ขั้นตอนต่อไปใส่ข้าวคั่วเลยท่านผู้ชมนี่ใส่ข้าวคั่วเลย ใส่ข้าวหมอพอดี หอมปลาร้าเลยนะครับ ก็จะใส่หัวหอมแดง ใส่หอม ใส่หอม ไปหอมแดง แล้วก็มีสะระแหน่ซอยด้วยนะครับ ตัดคาว ใส่หลายๆ โลดพี่น้อง มันจะเบิ่งหลาย <laughs> ดูแล้วเหมือนได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย เหี่ยซ้ำ แซ่บ เผ็ดแซ่บแบบว่า เรียบร้อย ต่อไปก่อน เสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้อง แจ่วกุ้ง แจ่วกุ้งใส่มะกอก สีสันเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง นี่แจ่วกุ้งใส่มะกอก แต่สิมีข้าวเหนียวนำเด้อ เสร็จสรรพเรียบร้อยใส่กล่องไปแล้วพี่น้อง ข้าวเหนียว เอา เดี๋ยวไปกินพร้อมกัน วันนี้ทำเผื่อน้องเขาด้วยนะ สองคนน้องใหม่ ไป แซ่บๆ กันพี่น้อง